ครับก็สวัสดีนะฮะ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมเหมือนเดิมนะฮะน้าฟลุก Fishing Go นะครับ วันนี้น้าฟลุกจะพามาดักกุ้งกันเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลองนะฮะ นี่ครับวันนี้เราก็จะย้ายพิกัดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ครับวันนี้อุปกรณ์น้าฟลุกเป็นยังไง นี่ครับ อุปกรณ์ดักกุ้งในวันนี้นะฮะ โอ้ วันนี้จะใส่สามอันครับ เดี๋ยวเรามาตามรุ้นตามเชียร์ไปพร้อมกันนะฮะว่าวันนี้นะฟุกจะทำภารกิจดักกุ้งสำเร็จหรือเปล่านะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้แดดร้อนมากนะฮะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะโอ้โหร้อนจัด โอเคครับ ว่าแล้วเราก็ลุยกันเลยนะฮะ ต้องรีบทำเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากครับ นี่ครับ เหยื่อเราก็จะผูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ วันนี้เราจะไม่อ่าลงลึกนะฮะวันนี้เราฟุกจะโยนเลยนะครับ ไม่ต้องลงน้ำนะครับวันนี้ลองดูสิว่าจะเป็นยังไง โยนให้ไกลที่สุดนะครับเท่าที่จะโยนได้ อ่ะโอเคครับ นี่น่าจะไกลพอแล้วครับ เราก็จะทำการผูกไปเลยนะฮะ โอเคครับเสร็จแล้วหนึ่งอันอีกอันเราก็จะลงตรง ช่วงนี้แล้วกันนะฮะ มา ลุยกันเลยครับ วันนี้เราจะทดลองใส่แบบไม่ลึกเท่าไหร่นะฮะตื้นๆดู เพราะว่า วันนี้ไม่อยากจะลงน้ำนะครับ ฮะ ลองดูครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยว ถ้าอยากให้ไปไกลนะฮะ เราต้องเอา มุ้งเราจุ่มไปในน้ำก่อนนะฮะเพื่อเพิ่มน้ำหนัก เวลาเราโยนออกไปมันจะได้ไกลนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะ เอาละครับ เอาโอเคครับ ไปแล้วฮะ เมื่อกี้น้ำหนักไม่ได้นะฮะ โอเค ถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็จะผูก อ่า ตรงยอดไม้นี้แล้วกันนะฮะ นี่ เดี๋ยวอันที่สามเราก็จะลงตรงนี้นะฮะ โอเคครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอา ลงไปจุ่มน้ำก่อนนะฮะ เพื่อเพิ่มน้ำหนัก โอเค น่าจะชุ่มน้ำได้ที่แล้วนะฮะ จากนั้นเราจะทำการโยนลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องลงน้ำนะฮะ ไม่ได้ครับ <laughs> เอ๊ะ มันเบาครับ ว่าริมฝั่งน้ำมันค่อนข้างจะตื้นมากนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เราก็อยาก ใส่ตรงกลางๆนะครับ ถ้าใส่ตรงกลางๆอะปลาจะไม่ใช่กุ้งอะจะเข้าดีมากเลยครับ เพราะว่ากุ้งมันช่วงกลางวันมันจะลงไปหากินอยู่น้ำลึกๆนะครับ มา ไปครับ โอเค แก้วฮะ สวยงามมากเลย โอเคครับ ตัวนี้เราก็จะปักไม้ไว้นะฮะ โอเคนะฮะ การดักกุ้งของละฟุกวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า จะได้ตัวหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ลงน้ำลึกนะฮะ ละฟุกจะใส่ตื้นๆพอ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมชุดมาครับ ก็เอาแค่นี้พอนะฮะ ไป รอลุ้นตอนเย็นพร้อมๆกัน โอเคนะฮะ ตอนนี้ ก็ได้เวลาแล้วนะฮะ เวลาที่เราจะมาดูที่เราดักกุ้งไว้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ วันนี้ภารกิจของน้าฟุกจะสำเร็จหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้กุ้งจะเข้าหรือเปล่านะฮะ ไป ดูเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะ ตอนนี้น้าฟุกก็ได้ อ่า เก็บมาแล้วสองอันนะฮะ นี่ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะน้าฟุกรวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ อ่ะยกขึ้นมาดูก่อนนะฮะ เอ้ย โอ้โหนี่ฮะ โอ้ได้อยู่นะครับได้อยู่นะฮะ ใส่มูลเลยครับ อ่ะดูอันที่สองครับดูอันที่สอง อันที่สองจะเป็นยังไง โอ้ นู่นครับ อันที่สองก็ไม่ธรรมดานะฮะอ่ะ ดูฮะ โอเคครับโอเค เดี๋ยวดูอันที่สามนะฮะว่านะฟุกจะไม่เอาขึ้นเลยนะฮะนี่เห็นเชือกไหม อยู่ตรงนี้นะฮะ ไป เดี๋ยวเราดึงขึ้นมาดูพร้อมกันเลยครับมาครับ เดี๋ยวแกะเชือกก่อนนะฮะ นี่ครับ ดึงขึ้นมาดูเลยนะฮะ จะเป็นยังไงจะเข้าดีไหม อันสุดท้ายของเรานะครับ โอ้ โอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ฮะ เห็นไหมครับโอ้พอได้นะครับพอได้พอได้ อ่านี่ครับ อันสุดท้ายของเรานะฮะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา มาเดี๋ยวเราไปเทรวมกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกุ้งรวมของคลิปนี้กันดูนะฮะ ดูครับ ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ธรรมดาซะที่ไหนฮะนี่ฮะ โอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับ กุ้งล้วนๆเลยนะฮะ นี่เต็มหมดเลยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับทริปนี้น้าฟุกรอดอีกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ การหาอยู่หากินแนวสไตล์บ้านๆนะฮะสำหรับทริปนี้ ก็เป็นที่น่าพอใจเลยนะครับวันนี้นะฟุกก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับในการดักกุ้งกันนะฮะ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศสวยๆครับยามเย็นนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวหาอยู่หากินแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้นะพุทธด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะว่านะพุทธจะพาไปหากินในสไตล์แบบไหนนะครับ